ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเส้นชัยนะครับ คิวของ TimeTrial นะครับ พี่ตูมกับพี่น็อตนะครับ นี่ตื่นเต้นมากเพราะว่านำมาอยู่นะครับ ตอนนี้พี่ตูมมาแล้วนะครับ ขอให้ได้เหรียญทอง นี่คนยังลุกอยู่เลย
ผมลุ้นอยู่ครับตอนนี้
เราพร้อมโดดนะครับ ถ้ามีธงไทยวิ่งมานี่ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเส้นชัยนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของ TimeTrial นะครับ พี่ตูมกับพี่น็อตนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่านำมาอยู่นะครับ แล้วก็กำลังจะมาแล้วนะครับ ผมต้องต้องวิ่งแล้วนะครับ จะไปเชียร์พี่ตูมนะครับ ขอให้ได้เหรียญทอง ตอนนี้พี่ตูมมาแล้วนะครับ ขนลุก ลุ้นไหมครับ คุณปาง
ฮะ
โอ้โหดูดิครับ
ผมเกือบตายแล้ว
ขนลุกแล้วครับผม
หนังไก่ไปแล้ว
Vietnam ครับผมเขาคิดว่าคำทายใครเข้าคนแรกคือที่หนึ่งครับ
ใช่
เขาเชียร์กันใหญ่เลย
เจ็บมือเลย
แต่ที่ไหนได้
ผมคิดว่า ผมคิดว่าตัวตึง Thailand เอาอยู่นะตำรวจ Vietnam นะ
ก็วิ่งหนีครับไม่งั้นโดนตีครับ
แน่นอน วิ่งเร็วกว่าอยู่แล้ว
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเวลาจะเป็นยังไงนะครับ สูสี
เกมเฮครับเกมเฮ
เตรียมเฮได้เลยนะครับ คิดว่าเอาอยู่นะครับ เพราะว่าประมาณห้ากิโลสุดท้ายนำอยู่ประมาณเจ็ดวินะครับ นาไมมานคายาดีของอินโดนีเซียนะครับ
เดี๋ยวพี่ยอด
ยอดพี่
ไม่รู้ว่าหนึ่งสองอ่ะไม่หนึ่งก็สองอ่ะ
ไม่หนึ่งก็สองอ่ะ
ได้ยินเสียงมาเชียร์
ผมว่าหนึ่งว่ะผมว่าหนึ่งว่ะ
ปุ๊บปุ๊บอ่ะ
เกินค่าสามร้อยสามสิบ
โอ้โห สุดยอดครับพี่ตูม ผมว่าผมว่ามาแน่ครับ
ก็มาแล้วนี่เนี่ย
เอาคืออะไรวะ
มาแล้ว
บอกคืออะไรไหม
ยังยัง ไม่ขอกูได้
ดูใครเลยนะ
ไง
บ้านเหมือนกันนะ
พี่ว่าไงดีวะตอนตอนกลับมาตอนผ่าน สามห้าโลบอกว่าไอ้ตอนผ่านสามสิบโลบอกว่าได้ได้ล็อกกี้เลยนะ
ได้ตอนดีใช่ไหม
เหลือแค่ดีแบบ
แต่มันมันเข้ามามันไม่มันช้ามากเลยนะแต่พี่เข้ามาเร็วไปเยอะเลยนะ
สูสีอะ
อืมไอ้ลอสลี่อ่ะ
เออ เหลือไอ้ดี้คนเดียว
รอลุ้นใครดิ
แต่ผมว่าสามร้อยสามสิบชนะแล้ว
อืมดูจากวัดแล้วนี่ชั่วโมงหนึ่งอะ
ห้าสิบวันนาทีปะ
โอ้โหความเร็วเฉลี่ยสี่แปด
สี่แปด เนี่ย the best บอกเลย
เนี่ยนี่แหละนี่แหละ ห้าวัตต์ตัวใหญ่ๆงั้นต้องขี่มันต้องขี่สี่ร้อยเอาดิ
มาแล้วนี่ใครวะ
เอาว่ากับเอาว่าแบบนี้นึง
นี่ครับ อือหืออัลฟาอองฟองนะครับ
นี่ก้มดูเลยนะแบบ มา
เนี่ย
นี่ตุ่มที่ไหนตรงมือวะเอาฟองอ่ะ เอออัลฟาฟอง
อัลฟาอองฟอง
ฟองมา
คุณพ่อเอาน้องอัลฟากับฟอง
กูเอ็มเอเลยเดี๋ยวกูโดดเลยสุดๆแล้วครับ
มันคือ world class นะครับนี่คือ world class แต่ว่าเราอยู่ใน
อาเซียนค่ะ
อาเซียนนะครับ
ใช่มีไม่ถ้ามีก็มีไม่กี่คน
หยุด ใช่ใช่
ขออย่าให้เป็นหนึ่งในตรงนี้แล้วกัน
ใช่ใช่ครับ นี่แหละ ชุดดำมาเลเซียเข้ามาแล้วครับคิดว่าไม่เท่าพี่ตูมนะครับ และตอนนี้ผมก็ขนลุกไม่หยุดเลยนะครับ
เกี่ยว
หยุดขนลุกหรือยังครับ
ยังครับดูครับ
นี่คนยังลุกอยู่เลย
ผมลุ้นอยู่ครับตอนนี้
อ๋ออินโด เอ้ย นี่พี่น็อตแซงคายาดี้คืนนะครับแสดงว่าลงเขาช้าดิ
ช้าช้าโดน
นี่ครับคายาดี้มาแล้วครับที่ลุ้นกับพี่ตูมนะครับแล้วก็ตามมาด้วยโกชุนฮวนนะ อาฮวน ในเข้าเส้นกันหมดแล้วนะ
เฮ้ยมันน่าบูดแล้วว่ะมันน่าบูดแล้วว่ะไปเบิร์
<laughs> คนอินโดหน้าบูดนะฮะ
ไทยแลนด์ number one รอประเทศ
เพราะว่าอินโดยังไม่ได้ยังไม่ดีใจนะ
ไอ้นี่น้ำบูดไปแล้วไอ้นี่น้ำไอ้นั่นน้ำบูดไปแล้วไอ้นั่นไอ้นั่นน้ำบูดไปแล้ว
อินโดก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
น้ำบูดไปแล้วเจ้าดิ เรารอฟังก่อน
เราพร้อมโดดนะครับ ถ้ามีธงไทยวิ่งมานี่ยังไม่มีใครรู้นะ นี่ก็ยังนี่ก็ยัง Thailand number one
เฮ้ย Thailand number one Thailand number one นี่
I don't know.
นะฮะอินอินโดไงนะอินโดไงนะ อินโดอย่างงี้ฮะ
ส่งซิกไปแล้วไม่ใช่
โอเคฮะ
ไม่บ่ายกูเปล่า
อ๋อไม่ใช่
ไม่ไม่มันมันไอ้นี่มันถามแล้วมันอย่างนี้
โอเคครับอินโดไม่ได้นะครับ
ไม่ใช่ไม่งี้คือแบบยังไม่รู้หรือเปล่า
แบบอย่างนี้เปล่าอย่างนี้เปล่า
อะไรมึงเนี่ยมึงดูพี่ตั้มมึงเดียวไหนพี่ตั้มอยู่ไหน
ตอนนี้เรารอดูโค้ชของเราอย่างเดียวนะครับ
กูยังไม่เห็นพี่ตั้มเลย
ไม่ก็สตาฟหรือไม่ก็ใครสักคนก็ได้นะ
ก็ไม่รู้อ่ะเขาไอ้ปาล์มแหกปากตะโกนแล้วนั่น
เดี๋ยวเขาตะโกนกันอ่ะ ตั้มชื่อลงชาติไทย
ไหน
ไม่ใช่วะ ไม่ใช่วะเฮียกูมั่วไปก่อนเนี่ยดีใจมากเลยนะ
ใช่ปะ
นี่ได้ไหมพี่
เหรียญทองนะครับ เหรียญทองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเหรียญทองทำแล้ว
ได้พี่
ดีใจมากครับดีใจสุดๆเลยครับเหรียญนี้ตั้งใจมากครับพยายามแบบทำทุกอย่างครับตั้งแต่ฝึกซ้อมจนมาเก็บรายละเอียดแล้วก็ตั้งใจกับการแข่งขันมากครับก็ขอบคุณท่านนายกสมาคมครับท่านเอกเดชาครับแล้วก็ขอบคุณคนไทยทุกคนครับที่เป็นกำลังใจเชียร์แล้วก็ขอบคุณครอบครัวขอบคุณเพื่อนๆน้องๆที่ช่วยกันฝึกซ้อม ไม่รู้จะขอบคุณขอบคุณทุกคนครับดีใจมากครับขอบคุณครับ
ถือว่า น้องๆทำได้ตามเป้าจริงๆนะครับแล้วตูมก็ขี่แบบสุดชีวิตจริงๆผมตามอยู่กับมาตูมตั้งแต่ออกสตาร์ทนะครับ นะสุดจริงๆครับเที่ยวนี้ครับ
โอ้ สุดยอดนะครับ ก็ยังหนังไก่เหมือนเดิมก็ยังหนังไก่เหมือนเดิมขนลุกกันไม่หยุดนะตอนนี้
มานี่ขนจะร่วงหมดแล้วเนี่ย
ขนลุกกันขนจะร่วงแล้ว
น้องหน่อยดิ สุดยอดจริง สุดยอด
กลับไปอยู่
เราซื้อก็ดีใจนะครับ ร้อยสามหกห้าหกไอ้ห้าจุดสามบาทอ่ะโอ้โห เหลือเหรียญทองตัวเป็นของเรานะครับด้วยนะโอ้โห จัดไปอีกสอง จัดไปครับยังกดลุกเหมือนเดิมนะ
เป็นหนังไก่
โอ้ย
ขอชาบูสักมือครับอายกว่าให้นี่
โอเคเราจะไปร้องเพลงชาติกันนะครับผม
Medalist come to stage for the ceremony.
Trân trọng cảm ơn ông.
Ladies and gentlemen, we have the honor to invite Mister General Decha Hemkasri to present the gold medal.
Cổ vũ cho các vận động viên tham gia Đông Nam Á lần thứ ba mươi mốt Việt Nam hai không hai mốt.